มาเที่ยวตลาดมูเซอ 5 โล 100
หมูไม่เข้าแล้ว หมูยังไม่เข้าเลย
หมูยังไม่เข้า แล้วหมูจะเข้ากี่โมงคะ
ไม่รู้
อุ้ยเธอ3 โล 100
อืม
อะโวคาโด3 โล 100เธอ
อืม
ขากลับอะ
ไม่ใช่ไง
ขากลับเราจะกลับเขาจะเปิด
เปิด
ใช่ไหม ฉัน อืม อืม
เดินไปฝั่งนู้น
ฝั่งไหนจ๊ะ
เดินไปฝั่ง เดินหมูก่อนเขาจะตั้งเสร็จ เดินข้าง
อ๋อ หมูโลละ 100
เราแล้วเอาให้ กี่บ้านแต่ขนม ในชีวิตก็อย่าง เนาะเฮ้ยเหลือ เนาะ
อืม
ไม่ใช่ต้มหลังต้มหลัง
มัน
เอา 10ถุง
ถุงหนึ่งถุงหนึ่งมันมีทุกอย่างเหรอหมายถึงว่า
10 ถุง ไม่ต้องเอามันนะ 10ถุงหรือ10โล10โลถุงละโล
<laughs> 10 ถุงโอ้กินทั้งหมู่บ้าน
3 ปีนี้เดี๋ยวได้ไป100 โลนะ
เจ๊จะไปคณะ
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ถุงละโลเหรอ
จ้ะ
ถุงละโล
10ถุง
10 โล
จ้ะ
ก็คือมันจะมี
เขาเป๊ะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่หมายถึงว่า ฉันหมายถึงว่า
อืมอันนี้อะไรหนู
มันอ๋อหมายถึงว่ามันไม่ใช่มีแต่เนื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่มีเนื้อแต่เนื้อไม่มีเขา
มันจะมีผสม
อืม
มันจะมีหนัง
ชำแหละเอาทั้งเนื้อหนังมานี่แหละ
เพราะว่า อันนี้ถ้าหมูป่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่หมูป่า
เขาไม่
ตัวเอก
เหรอ
กินหนังหมูป่า
เออ ถ้ามันเป็นตัวเออถ้ามันเป็นตัวเอกก็คือหนัง
อ๋อนี่หมูป่าเหรอ อ๋อ
เนี่ยแบบเนี้ยเนื้อหนังเนี่ยอืม
หมูป่านี่เขาต้องกินหนัง
ใช่
อ๋อ
ตัวเอกเลยนะ
อ๋อนี่หมูป่าเหรอ
อืมหมูป่าก็มูเซอร์น่ะ
หมูบ้านนี่กินแต่เนื้อก็ได้จ้ะหมูซีพีเนี่ยกินแต่เนื้อ
อืม เออ
หนังไม่เอา
แสดงว่าไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> ทำไมให้น้อยจังเลย
ถ้ากูว่าถ้ากว่างาโซ่จ้ากู
จ้า เขาขายผลไม้อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะไป
แต่ว่าแม่ค้าชอบไปกินผลไม้นอกร้านตัวเอง
ขายผลไม้ <laughs>
ขายผลไม้แต่ไปถึงที่อื่นปุ๊บก็ไปซื้อผลไม้ เนาะ
จ้า อืม แล้วก็รวมแต่นะมือเอง90
เย็นว่ะจะเช้า เรื่องนั้น เป๊ะ
10 บ้านเหรอ
ไม่ใช่10 บ้าน4ถุงไม่รู้บ้านแล้วแล้วแต่ไปที่ก็คุย อันนี้โอเคไหมหนู ตรงนี้
ฮะ
ไม่หรอก
หมูป่ามันไม่แพงกว่าเหรอแก
ขา ไม่ใช่ ขาลงตอนนั้นพี่ซื้อแค่80 บาทนะอันนี้ตัวนี้
ลมมันขึ้น
อันนั้นมาครึ่งเหรอ
มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นี่แหละหมูอ่ะ
อ๋อ
อันนี้บางครั้งก็ ซื้อ90บางครั้งก็ซื้อ80มาเราอ่ะแต่ว่ามาขายหน้าร้านนี่ตัวละ100นี่แหละ
อ๋อ อืมอืม
ส่งนี่ส่ง
อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไว้ให้พี่ส่งอะ
นี่ต้องซื้อ100 โลขึ้นไปอย่างเนี้ย
พี่หมูพี่ซื้อ20 โลก็พี่ได้แล้วราคาส่ง
20 โลนี่ให้90
ให้90อ๋อถ้า10 โลนี้ให้100
10 โลเหรอ
10 โล100
พี่เอาไปขายเหรอ
หมูมันขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ได้ไปขายไปกิน
เอาไปฝากญาติ
เอาไปฝากย่าเอาไปฝากชาวบ้านชาวช่อง เอาไปแจก
กลับมาทีก็นี่แหละ
20โล
ของฝาก
ไม่ใช่ใช่ไหมเออเออเออ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ
เหมือนเวลาเรากลับบ้านทีนะ
เกินหลายถุงนี่มันหลายโลไปเลย
<laughs>
เราหั่นส่งหมูตลอดไงรู้
พ่อสแกนให้แม่ตอนนั้นอ่ะสแกนให้มันขึ้นเด้งขึ้นมา
บางครั้งถ้าน้ำมาถูกก็จะขายถูก
โอเค
น้ำมาแพงก็จะขายแพง
อืม
ได้กี่5 บาท
บางทีเรากลับบ้านก็อย่างนี้แหละ
เก้าร้อยนะ
ซื้อหมูซื้อไก่ซื้อไข่
อ่า
ซื้อไข่ก็ต้องซื้อแบบว่า
อันดีๆเก้าร้อยนะ
อ่า
สามบ้านนะ
โอเคครับ
ซื้อหมูก็ต้องสามบ้าน
แม่ไปกล่องอันนี้ ประเดิมกล่อง ประเดิม
คราวที่แล้วเราก็ตั้งใจมาอย่างเงี้ยแล้วขากลับแล้วเราก็กลับมาไม่ทัน
นี่นะ
คราวที่แล้วที่ฉันมาไง
เออเออ
จำได้ป่ะเราไปติดอยู่ กว่าจะกลับออกมา4 ทุ่ม
เออน่าปิดแล้ว
เออ
อันนี้เราช่วงเช้าบางทีก็ยังไม่เปิดไงเกบางทีเรามารอบนี้ก็รอบที่สองนะ
ก็ ก็ไม่ใช่ก็ถึงบอกไง
เมื่อเช้าไม่เปิด
แกจำได้ไหม
อืม
<laughs> รอบนั้นก็ว่าเฮ้ยเดี๋ยวขากลับแวะขากลับแวะขากลับ4
อืม
ทุ่มกูยัง
อืม
อยู่มาอยู่เลย
ที่ไหน
อืม ทีนี้เรานะนู้นนะ เนื้อเยอะนะ
สะโพกไงเนื้อเยอะ
อืม
กลับมาก็ต้อง
ครบแล้วอ่ะ
ๆอืม
อย่าห้าเลย5 โมง6 โมงอ่ะ
ครบแล้วเหรอ
5 โมง6 โมงอ่ะ
นี่เอา
นี่อด
เอามานี่เอา
5 โมง6โมง
ครบแล้วก็อบ
ต้องมา
ที่ไหนที่เกิด
อืม
เที่ยงอะไรมันจะมีเยอะเยอะอยู่
อันนี้เดียวขากลับ แต่ขากลับมันก็ต้องลงฝั่งนู้นเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวแวะมานี่แล้วก็ตีกลับอย่างนี้ก็ได้
นะไว้มานี่ <laughs> ขับกลับขับกลับซื้อเยอะกว่านี้อยู่แล้ว
เอ อ ยูเทิร์นอยู่หน้าตลาดนี่ไง ขากลับนี้ลดให้
อืม เอาเยอะนะ อันนะ
ยกนะ
ต้องตัวจอไว้ก่อนนะ
ยกนะ
ครับ
มีหน้าที่อะไรรู้ด้วย
พวกขากลับเราจะเลี้ยวเข้ามาได้เหรอ
เลี้ยวเข้ามาได้นี่อ่ะยูเทิร์นเข้ามานี่ไง
อยู่เทิร์นไม่ไกลเนาะ
เนี่ยยูเทิร์นหน้าตลาดนี่ไง
เออเนี่ยหน้าตลาดมันก็มี
ก็ออกทางนี้ก็ได้
เอางงไหม
ช่วยประเดิมหน่อยได้ไหมเนี่ยชิมดูก่อน ประเดิมสัก100 ก็ได้ค่ะ
องุ่นไซมัสคัส
ขายยังไงอะ
เอาขึ้นโล100ไปเลยค่ะอยู่ขึ้นโล130ประเดิมก่อนคนสวยพูดจริงๆไม่ได้ขายส้มตำมาตั้งแต่เช้าแล้ว เมลอนสักลูกนึง50 บาทก็ได้
เมเมโล
อันนี้เมลอนก่อนนี้
เต็มโลแล้ว
เมลอนเพิ่งไม่เอามา
เอามาเต็มโลเลย
งั้นเชอรี่สักขีดนึง
จะกินอะไร
ช่วยหนูประเดิมหน่อยชิมดูก่อนนะ ลองชิมเอา50 บาทก็ได้ไม่ต้องซื้อ100ซื้อแค่50 บาทอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ขายประเดิม
ขายฮะ
อันนี้โลอะไร
เชอรี่เหรอคะ ขีดละ80 บาท
อืม อื
อร่อยมาก ช่วยหนูประเดิมสัก50 บาทก็ได้ไม่ต้องซื้อ100ก็ได้
โลเท่าไหร่อ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวอยู่
นี่เหรอคะโล200ไปเลยประเดิมก่อน
โล200เลยเหรอ
ขายอยู่250นะดูไปได้เลย
อันเนี้ย
อันนี้นะคะอันนี้ให้เท่ากันไปเลยก็ได้ นี่ชิมดูค่ะ
นู่นอร่อยนะ
อร่อยมาก
อันไหน
ของแล้ว
สีนั่นน่ะ
สีดำเหรอ
สีนั่นนั่น
ใช่ค่ะสิ
สีเขียว
ชิมดู
เชอรี่
ไม่เอาครับ
อันนั้นน่ะ
โล800
นะโอ้
เนี่ย
อันนี้เหรอให้เท่ากันไปเลย
ปีศาจ
รวมได้
<laughs> มันเป็นแม่องุ่นแม่มดใช่ไหม
หมดเลยปะ
เขา
เหมือนกันเลย
ของเขาชื่อแม่มดแต่เราเรียกปีศาจ
ตัวนี้อร่อยกว่านะ
เปรี้ยว
ตัวนี้อร่อยกว่าเธอมาขอถุงหน่อย
เดี๋ยวก็ไปเดิน
เอาไปเดินโลนึง
มาตลาดไทย
เอาแล้วเดียวพอ
เอาครึ่งโลเหรอคะ
แล้วเดียวแล้วเดียวพอ
มาตลาดไทยนะ
เมลอนญี่ปุ่น
ก็ไปเดินก็ไปเดินไปชิ่ง
ฮะ
ดูกล่อง
อะโวคาโด
คนสวยเอาเชอรี่ไหม
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะ โล50
น้ำตัวพึ่งก็เยอะๆเลย
เจ๊ขี้
ขอ140 บาทคนสวย
น่ะดึงมาเลยเดียว
มันเป็นช่องไงดึงอีก วันนี้ได้เจอคนสวยที่ขายดีด้วยไหม
อืม ผลไม้ราคาไม่แพง
แคบหมูก็ชิมดูได้นะคะ
ลูกพีชลูกท้อ โล160
เลือกเลยผลไม้จ้าอะไรดีคะ เปียไปไหนละ
เอาหมูไปเก็บป่ะ
อ๋อรถอยู่ไหนรถอยู่นี่ไง
นี่ไง ใช่จ้ะ
เจ๊ดูฝั่งนี้ดิ
อืม ลิ้นจี่ลูกเบ้อเร่อเลยอะ
ไม่พี่หนึ่งนะ ฮะ น้ำพริกหนึ่งไหมเจ๊
ฮะ
น้ำพริกหนึ่งไหม
น้ำพริกหนุ่ม ไม่ ถามฉันเหรอ เอาซื้ออะไรไปฝากพวกพี่เขาเดียว
ขาวกัดดิ
อ้าว ฉันจะไป <laughs> หาเขาจะไม่มีของติดไม้ติดมือไปเลยเหรอ
คือลูกพี่คือใคร
หมายถึงว่าพวกพี่เขา
อ๋อ
อันนั้นคืออะไรอะแก
น้ำขิง นะห
นู่นน่ะ
มูแผ่นหมูหวาน
ไม่ใช่เขียวๆนู่นนะผักอะไร
เอ้ยผักอะไรอ่ะไม่รู้
อืม
อันนี้บาร์บีคิวถุงเท่าไหร่อ่ะ
บาร์บีคิว
ถุงละ100ครับผม
น้ำบอกว่า 200
แคบหมูกระจก100 3 ถุง 250
หนึ่ง แล้วเจ๊จะกินน้ำพริกหนุ่มไหมไม่เอาดีกว่า กินน้ำพริกหนุ่มแล้วปวดท้องไป
ไม่เอา เดี๋ยวขากลับค่อยแวะอะไรฮะ
ค่ะล่ะเจ๊ค่ะ
ผัก เออ ไม่ซื้อผักเหรอจ๊ะ
ค่ะเขายังไม่เปิด
ก็หลายร้านก็เปิดแล้วนะ
อือฮะ มาดูค่ะ
หัวหมู
30 บาท
นี่ที่ถุงเดียวป่ะ
80 บาทเอามา
หมดนี้เลย84หมดเลยเนี่ย 60นี่4ถุงเอาประเดิมขายหมด
โอ้โหสี่ถุง
เจ๊มี20ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะแบงค์ร้อย
มันมีแต่ผัดอันนี้ก็พอแล้วนะไปด้วย อ่ะ เป็นผ่านนี่แหละจบเพราะว่าฉันชอบผ่านนี่แหละ เจ๊
หืม
เยอะอันนี้ปะล่ะ
อันนี้ก็3หมดเลย60 บาท4ถุง
สี่ถุงโอ้โห
60 บาท
มี5 ถุงนะ
4ถุง60 บาทขายอยู่ถุง20
หนึ่ง
100เดียวหมดเลยอ่ะเป็น7ถุง ตัวนี้ลงมาละแพน
เอาไหม
อ่ะไป
เดียวลงมาหา
สวยป่ะสวยป่ะ
สวยสิสวยสวย
สาม
นี่ด้วยหนู นี่เออ
แต่ก็มีเจ๊
ได้ค่ะ
80 บาทเลย โมนี้80 บาทพอถุงขายอยู่ถุง20 80 บาท
อีกแล้วเหรออ๋อใช่
อ้าว
แล้วไป
โอ้ถ้างั้นเหมาทั้งร้านไหม
พอแล้ว
ร้านเลยเอา
โน
เจ๊นี่ก็50 บาทถุงนึง 50 บาทขึ้นลง
ไหนแม่
ถุงหนึ่ง 50 ถุงเดียว
ประเดิมก่อน50 บาทขึ้นลง เจ๊ประเดิมให้หน่อย
สองถุง สองถุง
100
ไม่ใช่ไม่เอา
2ถุง100อ่ะ
ไม่เอา
50 บาทถุงเนี่ยก็ได้
อ๋อไม่เอา เดี๋ยว เมื่อกี้จ่ายแล้วนะ
จ่ายแล้วเหลืออันนี้
เออ เออแล้วนี้เท่าไหร่
160
ใช่เหรอ
180
160ใช่160ดิ828
ไม่ใช่ยึดย่อมลูกมาละ100 บาทแล้วก็แตน
อ๋อ
เออใช่
80 โอเคจ้า
โอเค
เอ้ย100 บาทจ่ายไป
อะไร
ทีนี้เท่าไหร่
100 บาทจบไม่ต้องทอน
อืม
จ่ายไปก็จ่ายไปเอาเจ๊ซื้อเยอะเลยรถไฟปกตินี้ไม่ได้หรอก เอา
หมดแล้วยืดไปด้วยไปขึ้นรถด้วย
ไปไปไปรถอยู่ไหนไป
เรียกมานี่มาทางนี้
รถคัน
ไปเลยไปด้วยกันเลย
ไปเลยไปเลย
ใช่ใช่จ้ะ
พากันไปเลย
คันนู้น
นี่เหรอ
คันนู้นจ้ะ
จ้ะจ้าจ้า
แป๊บมากเลยยังเอาให้ โอ้โห
จ้าขอบคุณมากเจ๊
โอเคขอบคุณค่ะ
เจ๊ มาทางนี้มาถ่ายรูปทางนี้
จ้า เดี๋ยวนะคะ ถ่ายรูปตรงไหนคะ อืม